สวัสดีครับพบกับช่อง Hello Petesup วันนี้นะครับมีพัสดุปริศนาส่งที่บ้านผมนะครับซึ่งผมไม่ได้เป็นคนสั่ง แต่ว่าผมคิดว่าแม่ผมเนี่ยต้องเป็นคนสั่งแน่นอนเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะกล่องนี้กล่องนี้นะครับมันเขียนว่าเป็นทุเรียนนะครับสวนจันทวิสูตรมาจากจังหวัด จันทบุรีนะครับส่งตรงจากสวนถึงบ้านทั่วราชอาณาจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะแบกเข้าไปในบ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องเท้าความก่อนเลยว่ากล่องเนี่ย ทางสวนเนี่ยเขาเปิดเพจ Facebook ซึ่งให้คนมาจองทุเรียนกันซึ่งสามารถทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงทุเรียนจากสวนได้เลยซึ่งแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มลูกค้าที่ชอบกินทุเรียนก็เลยตัดสินใจที่จะสั่งทุเรียนมาเปิดให้รับสั่ง ทุเรียนตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนนะครับวันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมเกือบเดือนแล้วนะครับกว่าจะได้ทุเรียนเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าทุเรียนในกล่องเนี่ยมันมีพันธุ์อะไรบ้างมาดูว่า ในกล่องเนี่ยมันมีทุเรียนสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับให้ท่านผู้ชมทุกคน ได้ดูเลยนะครับ กลิ่นทุเรียนนี่แบบชัดเลย ตรงก้านทุเรียนนะมีแปะชื่อบอกนะครับพันธุ์อะไรบ้างกล่องเนี่ยมีทั้งหมดห้าลูกกล่องนี้มีน้ำหนักทั้งหมดสิบกิโลกรัม สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งนะครับอันนี้นะครับชื่อว่า พันธุ์กระเทยเนื้อแดงนะครับเกิดมาเนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินหรอกนะครับชื่อพันธุ์กระเทยเนื้อแดงเพราะว่าทุเรียนตามตลาดที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทองชะนีไข่พวงมณีนะฮะประมาณนี้พันธุ์โบราณเลยนะเป็นเนี่ยกระเทยเนื้อแดงแล้วก็ พันธุ์ต่อมานะครับ ชื่อพันธุ์เพียงพร ก็ ลูกที่สามนะครับชื่อพันธุ์กระเทยเนื้อแดงอีกแล้วครับนี่เราได้พันธุ์กระเทยเนื้อแดงมาสองลูกแล้วนะครับอันที่สี่นะครับหลงลับแลเนี่ยมูลค่าสูง พันธุ์สุดท้ายนะครับ ไม่มีบอกชื่อ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับนี่ดูดูขนาดเปรียบเทียบพันธุ์หลงลับแลนะครับ กระเทยเนื้อแดงลูกมันจะออกแบบเป็น กลมๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหลงลับแลเนี่ยมันจะมีส่วนที่มันดูยื่นออกมาว่าถ้าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดที่ผมได้มาในนี้นะครับก็คือพันธุ์เพียงพรเลยเพียงพรครับใหญ่จริงครับลูกนี้ ไม่รู้จักหรอกนะครับเพราะว่าทุกๆคนไปตลาดก็จะเจอแค่แบบหมอนทองชะนีไข่ก้านยาวอะไรประมาณนั้นอ่ะพันธุ์พวกนี้ต้องซื้อตรงจากสวนเท่านั้น